โค้ชผู้คิดค้น เอส เค สามเจ็ด แผนการเล่นที่เปลี่ยนชีวิตนักฟุตบอลธรรมดา สู่สตาร์ดังในไทยลีกและทีมชาติไทย โค้ชสกลเกลี้ยงประเสริฐ ครูประจำโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ถ้าพูดถึงบุคคลที่มีอิทธิพลต่อวงการฟุตบอลนักเรียนไทย ที่ปั้นแข้งจากชีวิตติดลบ สู่สตาร์ดังในไทยลีก ไม่ว่าจะเป็นศศลักษณ์ไหประโคน จักรกฤษเวชภิรมย์ และณัฐวุฒิสุขสุ่ม รวมไปถึงสร้างชื่อเสียงต่อโรงเรียน ที่ได้ให้โอกาสโค้ชคนนี้เข้าไปทำทีม อย่างโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ที่ได้กลายเป็นทีมฟุตบอลนักเรียนขาสั้นแถวหน้าของเมืองไทย ที่กวาดแชมป์มามากมายนับไม่ถ้วน ความสำเร็จทั้งหมดนี้มาจากโค้ชสกลเกลี้ยงประเสริฐ เรือจ้างผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด ที่ทำทุกอย่างด้วยหัวใจ แม้เงินเดือนจะน้อยนิด แต่สิ่งที่ได้กลับมานั้นคือ เห็นศิษย์ทุกคนที่จากชีวิตพวกเขานั้นติดลบตั้งแต่เด็ก ฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จในเส้นทางของนักฟุตบอลอาชีพ นี่แหละที่หล่อหลอมให้โค้ชสกลยังคงเดินหน้าหาเพชรเม็ดงามทั่วประเทศไทย ผ่านการส่งทีมโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี เข้าร่วมการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นรายการฟุตบอลนักเรียน หรือฟุตบอลเดินสายทั่วไป ชาวนักฟุตบอลบลูอาร์มี่จะหอบรองเท้าคู่ใจ พร้อมทั้งนั่งรถตู้คันเก่าๆเดินทางไปแข่งขันในทุกสนาม สิ่งหนึ่งเพื่อหาเพชรเม็ดงามตามสนามต่างๆ ถ้าโค้ชสกลถูกใจนักฟุตบอลทีมอื่นที่ตรงใจ โค้ชสกลจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้เขาเข้ามาสู่ทีม ถึงขนาดมีเหตุการณ์พ่อของเด็กทดลองใจ ให้โค้ชสกลกินเลือดจระเข้สดๆ โค้ชสกลก็ต้องยอมจำใจกิน เพื่อแสดงความจริงใจว่าจะสามารถดูแลลูกเขาได้ นั่นจึงเป็นเหตุการณ์สำคัญที่โค้ชสกลจะไม่มีวันลืม อยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือ และการแข่งขันฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นเดินสาย หรือรายการฟุตบอลนักเรียนทั่วไป สิ่งหนึ่งที่นักฟุตบอลแต่ละรุ่นของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีที่ทำเหมือนเหมือนกันคือได้ผ่านคู่แข่งมาหลายรุ่นอายุ เพื่อให้ประสบการณ์มันสอนสั่ง เข้มแข็งทั้งกายและใจ จนความกลัวในหัวใจนั้นหายไปจนหมดสิ้น พอมาแข่งรุ่นเดียวกัน หรือเจอโรงเรียนฟุตบอลชั้นนำที่มีนักเตะทีมชาติมากมาย เด็กสุรศักดิ์มนตรีก็ไม่มีความเกรงกลัวเลยสักนิด เพียงแต่ว่านักเตะฝั่งตรงข้ามใส่เบอร์อะไร และขอลงไปสู้ตายอย่างเดียว กับแผนการเล่นสุดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวชื่อว่า เอส เค สามเจ็ด โดยมีที่มาง่ายๆเลยคือคำว่า เอส เค คือชื่อของโค้ชสกลในภาษาอังกฤษ ส่วนเลข สามเจ็ด คือปี สองห้าสามเจ็ด ที่ใช้แผนนี้ และดันไปตรงกับเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในยุโรปสมัยสงครามเย็น จึงเป็นความบังเอิญอย่างยิ่ง แต่อานุภาพของชื่อมีความคล้ายคลึงกัน ที่แผนการเล่น เอส เค สามเจ็ด ที่มีความอันตรายร้ายแรงอย่างยิ่งที่โค้ชสกลเป็นผู้คิดค้นทดลองใช้ทั้งในฟุตบอลและฟุตซอล พังประตูคู่แข่งมานักต่อนัก ที่ใช้การโยนจากกองหลัง หรือผู้รักษาประตูโยนบอลไปหากองหน้าร่างสูงใหญ่ โขกโหม่งด้วยศีรษะส่งบอลเข้าก้นตะข่าย ทีมแล้วทีมเล่ายากที่จะแก้ไขได้ สุดท้ายแล้วความเกรงขามที่โรงเรียนต่างๆที่ลงทำศึกกับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ต่างมีจิตใจที่ขวัญผวา ต่อความดุดัน ความแข็งแกร่งที่เกินกว่ารุ่นเดียวกัน จึงไม่แปลกที่ถ้วยแชมป์ในตู้โชว์ของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีจะกวาดมาทั้งหมดทั่วประเทศไทย และในทุกรุ่นที่เด็กสุรศักดิ์มนตรีแต่ละรุ่นที่จบไป จะไปประดับอยู่ตามสโมสรชั้นนำของประเทศไทย รวมไปถึงในระดับทีมชาติไทยอีกด้วย ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นและแข็งแกร่ง อดทนต่อทุกสถานการณ์ ความกดดันทุกๆอย่าง ได้เพราะถูกปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กที่โค้ชสกลเกลี้ยงประเสริฐได้ทุ่มเทถ่ายทอดให้ศิษย์ทุกๆคน แต่ละคนจนหมดสิ้น นี่แหละคือผลลัพธ์ที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีและโค้ชสกลเกลี้ยงประเสริฐหล่อหลอมให้เด็กสุรศักดิ์มนตรีเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดี โดยถ่ายทอดมารุ่นต่อรุ่น